ครับขอต้อนรับเข้าสู่แก้ท่อตันช่างเอ๋ครับวันนี้นะครับเรา มาแก้ปัญหาท่อระบายน้ำอุดตัน นะครับ กัน ที่ สมุทรปราการนะครับลูกค้าพบปัญหานะครับว่า ท่อห้องน้ำตัน นะครับลูกค้าพยายามแก้ปัญหาแล้วด้วยตัวเองแล้วนะครับ แล้วก็เรียกผู้ให้บริการงูเหล็กมาแล้วนะครับ เพิ่งจะเรียกมาเมื่อวานนี้นะครับส่วนวันนี้เราก็มาแก้ไขกันเดี๋ยวไปตามชมกันดูในวิดีโอครับว่าเราแก้ไขอย่างไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะครับแล้วลูกค้าพบปัญหาอย่างไร นะครับโอเคครับไปกันเลยครับ ผมเยอะเนาะ ตรงนี้มันทำยากไง โอเคครับ1 ปีผ่านไป นะครับ25 สิงหา 2021 นะครับวันนี้เอาอีกแล้วครับ นะก็จะเห็นนะครับว่าผมเยอะนะครับแล้วก็ไขมัน นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครจำวิดีโอนี้ได้นะครับ ท่อทางเข้ามัน แขนเข้าไม่ได้ครับเห็นไหม มีท่อขวางอยู่เงี้ยเอาแขนเข้าไม่ได้เนาะ นะครับก็อย่างที่เห็นแล้วครับ นี่ก็นะ พยายามแล้วครับ นะครับพยายามแล้วโอเคเดี๋ยวมาแก้ไขกันครับ เข้าได้ป่ะเนาะแขนเขิน พอก่อนไหม ครับ1 ปีนะครับ เดี๋ยว ไปเอาอะไรมาหน่อยดิเนี่ยกระดาษหรืออะไรเนี่ย
ก็ตอบเลย
ไปที่บ่อนะ ไปที่บ่อ พอแล้วมั้ง โอเคนะครับในบ่อนี้ไม่มีไขมันนะครับ ไขมันจะอยู่ในท่อนะ
ตามท่อเหมือนเดิม
ทำเท่าเดิมนั่นแหละเพราะของหนูมันเจอที่เส้นเมน
ลงบวกเลยกลับมาดูยัง
เห็นแล้ว
อลังไหม
อืม ตอนแรกมาอะไรทำมันแบบว่าเขาก็งงอ่ะเขาก็ไม่รู้ อันนี้เขาเคยทำใช่ไหม
อืม
เขาจะรู้ คนดูไม่ได้รู้ไง
แล้วหนูไม่ได้ไปตามดูวิดีโอเก่าหนูเหรอ
ก็มีเบอร์อยู่แล้วนะ
นี่ข้างในมีห้องครัวใช่ไหม
ห้องน้ำ
เอ้ยเสียงที่ดังอยู่ดังที่ไหนนะ
ห้องน้ำเนี่ย
ห้องน้
ห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำอ่ะ
คนแรกหาหนูก็ไม่รู้ หนูไม่รู้อะไรเลย
ใช่ครั้งแรกเราไม่รู้อะไรกันเลยใช่ไหมผมสำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับว่าถ้าเราไม่ต้องหาอะไรเนี่ยนะครับไวมากนะครับระบบ Jet Cleaning ไวแบบไวยิ่งกว่าเหลือเชื่ออีกนะครับนี่ครับคือสิ่งที่จะได้จากระบบ Jet Cleaning นะครับและพิสูจน์กันให้เห็นเลยครับว่าท่อมันสะอาดจริงๆนะครับสิ่งที่อยู่ในท่อมันเป็นเรื่องของสภาพท่อภายใน นะครับอย่าลืมครับ 0863453568 แก้ท่อตัน ช่างเอ๋ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับตามไปดูกันครับว่าแต่ละท่านเขามีปัญหาอะไร นะครับ โอ้กูดบ๊ายบาย